ตัวในกล่องซามูไรกล่องนี้ผมได้มาทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปแลกดูเจ้าตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ว่าจะสามารถแลกกับตัวดีๆได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเพิ่งออกมาวัน แต่ไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดนะ เจอเจ้าแรกแล้ว แต่ว่าเขาไม่ยอมที่จะเทรดอะไรกับเรามาเลย คือในเซิร์ฟเนี่ยเหมือนจะมีแต่พวกบอทนะครับ หรือว่าพวกคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นต่างๆ โคตรเยอะ ว่าเซิร์ฟนี้ <laughs> ดูดิ น้องแยมเยอะมาก แล้วก็ โอ้โห เซิร์ฟนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟที่มี บอทเยอะที่สุดนะครับ หรือว่าพวกที่มันฟาร์มนะฮะ พวกใช้โปรเออพูดง่ายๆ พี่เททำไมไม่แบนสักทีเนี่ย หรือว่าผมว่าน่าจะเป็นพวกใช้โปรแหละ ทำไมมันจะ spawn ตัวมาเยอะขนาดนี้ทำไม แล้วไม่มีใครจะแลกกับเราเลยอย่างนั้นเลย ทุกคน เฮ้ย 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 จริงดิ ไม่มีใครแลกกับผมเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีจริงๆเหรอ อย่าบอก เอ้ย มาแล้วอ่ะหนึ่งคน คนเก่าปะวะ คนเก่าคนเดิมหรือเปล่า ขอร้องล่ะเพื่อน ขอเอาสักอย่างอะที่มันคุ้มๆอะแล้ว damage มันเป็น damage แบบอะไรเนี่ย piercing ด้วย splash ด้วย แล้วก็มีแบบ assassin แบบรอบค่าด้วย ตัวเก่าอะทุกคนครับ ที่เหลือเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็น ไอ้พวกที่มันมาใช้โปรกันนะครับ <laughs> คือมันก็เยอะมาก และนี่คือตัวที่ผมอยากจะได้ที่สุดนะทุกคน Sinister Cock คือ map Skibidi ผมยังไม่ได้เลยทุกคน แล้ว map ใหญ่ขนาดนี้อย่าหวัง เพราะว่า ranking ของผมโคตรต่ำนะ เลเวลของผม เลเวล ranking อยู่ที่หกนะครับ จะไปเลเวลเจ็ดก็ไม่เจ็ดสักที แล้ว Sinister Cock เนี่ยมันมาเป็นอะไรเนี่ย Sinister Cock มาเป็นรางวัล Ultimate ตัวใหม่ครับ โหแล้วโอ้คือมึง โอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบหก wave พระเจ้า แล้วมึงต้องเล่นกี่ชั่วโมงเนี่ยเพื่อน โหแปด มันดูไงวะเนี่ย มันดูยังไงเนี่ยเก้าร้อยนาทีอะไรเงี้ยเหรอ นานอยู่นะทุกคน นานอยู่นะ ผมนี่ใช้เวลาแค่ยี่สิบแปดนาที คือมึงเล่นข้ามวันข้ามคืนกันอย่างนั้นเลยเหรอ มา ผมขอ summon เป็นอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เป็นตัวฟาร์มตัง มาอยู่ท้ายๆนี่ เออ อุ้ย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 เหมือนเจอ เหมือนเจออันดิเด็กครับ สมุดคัมภีร์ ดู unit อ๋อ คือเราสามารถอัปเกรดหรือว่าขายก็ได้ เฮ้ย เป็น Endless ที่อัพมาใหม่ครับ คือดีนะทุกคน สมมุติว่าเราแบบ <laughs> ลงตัวแบบแน่นๆกันตรงเนี้ย แล้วเราไม่รู้ว่าจะอัพตัวไหนหรือหาตัวไหนคือมันอัพยากอะทุกคนเราสามารถกดคัมภีร์ตรงนี้ได้ แล้วเราก็กดอัปเกรดอย่างนี้ได้เลย อืมก็ถึงเวลานะครับที่เราจะต้องลงซามูไรตัวแรกลงไป อื้อหือ เท่นะครับ ดูดิ อยากจะใช้บังไคอยู่เลยอะแต่คือต้องบอกว่าเจ้าเนี่ยเป็นตัวใช้นี่นะครับ damage ก็เลยเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัว epic มั้งจำไม่ค่อยได้นะครับซามูไรสปีกเกอร์แมน เอ่อ เป็น damage แบบอะไรเนี่ย ไม่ทันได้ดูนะครับ แบบ piercing เหรอ งั้นต้องลงตรงนี้ damage แบบ piercing ลงนี้ครับ ใช้อะไรฟันวะนะ คือมึงเป็นซามูไรประเภทไหนนะครับ ใช้ดาบเป็น เอ้ยใช้ค้อนซามูไรแบบใช้ค้อน เออไอตัวนี้มันพอเข้าใจไง ซามูไรถือดาบสองอันเนี่ย damage เป็น เอ โอ อี แล้วอะไรเนี่ย มีการบวกบวก damage ห้าสิบยังไงนะเป็นตัว boost หรืออะไร งงมาก ขอลงไป ไม่ไม่ได้ boost นี่ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ บวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก lucky ไงลืม มาทุกคนเดี๋ยวดูกันอีกตัวสุดท้ายนะครับ เป็นหัวหน้าซามูไรแต่ต้นตัวนี้คือแบบเท่มากนะครับ เวลามันฟันเนี่ยมีคลื่นเหมือนเทสกะเทนโชเลยนะ จัดไปตัวสุดท้ายนะครับ damage สามรูปแบบ หุย assassin damage assassin มีสองวงนะครับ เลเวลแรก damage อยู่ที่หนึ่งหมื่นครับ เลเวลที่สองเนี่ย อ่า damage หนึ่งหมื่นแปด up สองพันสี่เป็นเลเวลต่อไปนะครับ สองหมื่นเจ็ดแล้วห้าพันจัดไปอีก สี่หมื่นหนึ่งยังใช้ up ห้าพันอยู่ ห้าหมื่นห้าเลเวลห้านะครับ หรือว่าเลเวลห้าเนี่ยใช้ตังค์อีก ห้าพันกลายเป็นเลเวลหกนะครับ ใช้ตังค์อีก ห้าพันเฮ้ย ทำเป็นเล่นเลเวลเจ็ดแล้วใช้ตังค์ห้าพันครับ damage ดี พี เอส เพิ่มจนถึงที่สุดเนี่ยคือ หนึ่งแสนห้าทุกคน แต่คือดูดิ range หรือว่าวงเนี่ยหกสิบห้าโคตรกว้างนะครับ อยากเห็น damage แบบ Assassin Assassin's Creed อะอยากรู้อะทุกคน เฮ้ย เหมือนการโจมตีจะมีการปาไฟนะเห็นปะปาไฟด้วย เนี่ย มี damage แบบ burn ด้วยเหรอ โอ้ piercing splash อ๋อ คือการปาไฟน่าจะเป็นลักษณะแบบ splash นะทุกคนมันเผาไหม้หลายตัวพร้อมกันเห็นปะเนี่ย แต่อย่างนี้คือเราวางไว้ถูกที่แล้วล่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็น damage แบบ piercing ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นท่าไหน น่าจะเป็นท่าฟันแหละ ขายตัวอื่นไปก่อน ตัวอื่นไม่น่าจะจำเป็นแล้ว ช่วง สี่สิบ wave ขึ้นเนี่ย เนี่ย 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 อ๋อโอ้ย การฟันเนี่ยเป็นการ damage splash นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้มั่งสักตัวหนึ่ง titan samurai จัดไป แล้วปรับให้เป็นโจมตีตัวที่แข็งแกร่งนะครับ ลองเขาจะได้โจมตีตัวท้ายๆโอเคไหม ไหวปะเพื่อน เฮ้ยผมว่าเล่นดีอยู่นะตัวเนี้ย โหดอยู่ทุกคน โหดอยู่ แต่ไม่น่าจะติด meta นะครับ น่าจะได้แค่นี้แหละ เออมันไม่ใช่ระดับ ultimate หรือว่า เฮ้ยแต่ patch ก่อนเนี่ยผมจำได้ว่ามีสีแดงติดด้วยนะแต่ผมไม่ได้เล่น เดี๋ยวลองไปหาเล่นดูนะครับ ไหวปะเนี่ย รอดมาข้างหลังเหมือนเยอะละ น่าจะไหวอยู่นะครับ จังหวะนี้ตัวละครผมยังลงได้แค่สิบแปดตัวเอง เอาแค่ไหวนะครับ ultimate นี่พกมาขำๆ หรือจะลงดิ ลงตรงนี้ไป ultimate อุ้ยมันเท่ว่ะทุกคน ซามูไรตัวนี้โคตรเท่เลย titan samurai เสียดายมากเลยคืออยากรู้ว่ามันจะแลกกับตัวอะไรได้แต่ว่ามันไม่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 มีใครแลกกับเรา อุ้ยแล้ว โอ้โหกันสามสิบครั้งนี่แทบจะ infinity เลยนะ สามสิบครั้งถือว่าเยอะนะทุกคนเพราะว่ามันมีอัตราการ reload อีกอะ เออ ถือว่าเยอะอยู่ทุกคน กันได้แบบชิวๆยาวๆ แหมถ้ามีตัว stun มานี่ โหยิงยาวเลย ตังค์หมดครับ <laughs> กดอัพไม่ได้ดูตังค์ อุ้ย โหดอยู่ทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบธรรมดาธรรมดานะครับถือว่าดีเลยนะ ดูดิเท่ด้วยเรื่องของเรื่อง หล่อเท่ด้วยตอนนี้สี่สิบเก้า wave มาดูบอสที่ wave ที่ห้าสิบกัน น่าจะฆ่าแบบชิวๆอ่ะ